ก็ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆน้องๆและ FC พระสมเด็จวัดระฆังลุงลพบุรีทุกท่านนะ วันนี้ลุงลพบุรีก็ได้นำพระ สมเด็จนะ ดูแล้วน่าจะเป็นสกุลวังหน้านะเหมือนเดิมนะ คิดว่าจะทำคลิปนี้เป็น คลิปสุดท้ายนะของวังหน้านะ สำหรับแบบเบญจสิรินะแต่ถ้าอย่างอื่นก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะ ก็จึงนำมา ทำคลิปให้ท่านได้ ชมและเรียนรู้ไปกับลุงลพบุรีนะก็ นี่ออกมาวางเยอะฮะ ดูแล้วก็ดูอีกฮะ ไม่รู้จะแบบไหนมาทำ ดูจนงงนะ <laughs> ก็ หยิบมาทำสัก เอาสักสี่องค์ก็แล้วกันนะ สี่องค์ก็เป็นสีน้ำเงินสองสีขาวนะ สีขาวหนึ่งนะ สีน้ำเงินสองแล้วก็ สีเบญจสิริหนึ่งนะก็ถือว่าเป็นการฉีกนะฉีกแตกต่างกันหลายๆแบบ ก็คิดว่าพยายามจะทำให้สั้นที่สุดนะคลิปนี้นะสีองค์ก็จริง แต่เราก็จะไม่ จี้กันมากนะไม่ต้องเจาะกันเยอะนะให้ดู ความเป็นจริงนะเพราะว่าก็เรียนรู้กันมาเยอะแล้วนะ หลายคลิปแล้วนะ โอเคนะเราก็มาดู เบื้องต้นกันนะ ก็ องค์นี้นะก็เป็นพระชัยหลังช้างนะ เนี่ย ซูมมาดูนิดหนึ่งนะเนี่ย พระชัยหลังช้างนะเป็นเนื้อเบญจสิรินะเบญจสิริลงรักนะ ดูแล้ว ไม่แน่ใจว่ารักหรือว่าเป็นรักน้ำเกี้ยงนะแล้วก็ปิดทองนะเนี่ย <coughs> น่าจะเป็นรักน้ำเกี้ยงนะ แล้วก็ปิดทองเป็นพระชัยหลังช้างนะ ก็สีเบญจสิรินะก็ห้าสีนะ ก็มีดำนะมีขาวนะมีเหลืองนะ มีน้ำเงินนะมีแดงนะ เขียวนะเขียวขาวเหลืองน้ำเงินแดงนะเนี่ย เบญจสิรินะ ขาวเหลืองเขียวน้ำเงินแดงนะเนี่ย ก็ทั้งห้าสีนะ เนี่ยแล้วก็เรามาดูเนื้อขาวอีกองค์นะเนี่ย เนื้อขาวองค์นี้นะ ก็เป็นผงตะไบทองเป็นเนื้อขาวแบบวัดระฆังนะเขาเรียกว่า ออกขาว อะไรฮะขาวขุ่นๆนะ เนื้อวัดระฆัง พิมพ์ออกอ้วนท้วนสมบูรณ์นะดูแล้วน่าจะเป็นพิมพ์เชียงแสนนะ เนี่ย อันนี้เราก็มาดูองค์สีน้ำเงินนะเนี่ย สีน้ำเงินก็เขาเรียกว่าสีน้ำเงินแลไก่ฮะสีน้ำทะเลนั่นเองฮะเนี่ยเห็นไหม ก็มีหูซ้ายข้างเดียวนะฮะ ออกเป็นทรงเขาเรียกว่าพิมพ์ อะไรฮะพิมพ์เชียงแสนนะพิมพ์เชียงแสนเกศทะลุซุ้มนะเนี่ย ทั้งคู่นะสีน้ำเงิน เกศทะลุซุ้มทั้งสององค์นะ เนี่ยก็โอเคนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่ กล้องขนาด 1000x เลยนะเข้าจอใหญ่เลยนะ เนี่ย แล้วก็มาดูองค์พระชัยหลังช้างนะ เนี่ยพระชัยหลังช้างเราก็จะเห็นผงตะไบทองนะก็ซูมมาดู เห็นไหม เนื้อความแกร่งฮะให้เราดูเนื้อความแกร่ง ใช่หลังช้างฮะ เราจะเห็นว่าคล้ายๆหยดน้ำเลยนะ นี่คือความแกร่งนะแห้งนะ เห็นไหม เป็นคล้ายๆหยดน้ำนะเนี่ย ที่ผิวพรรณวรรณะและการแห้งนะ เนี่ยแล้วก็เราก็จะเห็นเนี่ยในที่ลุงลพบุรีบอกเมื่อกี้นะดำนะดำขาวเขียวนะ น้ำเงินนะ แดงนะ เนี่ย ก็เป็นจรงนะเนี่ยสีทั้งห้านะ สีที่เป็นมงคลนะมงคลแต่ละสี เนี่ย แล้วก็เป็นอันนี้เป็นฉัตรนะ ขาวเหลืองแดงดำอะไรพวกนี้แล้วแต่ว่าจะสีไม่มีซ้ำกันนะมันจะครบห้าสีพอดีจะนับยังไงก็ช่างนะ จะต้องมีสีห้าสีถ้าเลยห้าก็แสดงว่า เก้าสีนะ ก็แค่นั้นเองนะมันก็วนอยู่แค่นี้นะฮะ ไม่เกินเก้าสีนะถ้าเก้าสีก็ถือว่ามีครบทุกสีนะ เนี่ย การแห้งนะยุบยับย่นนะปิดทองนะ เนี่ย ด้วยอายุของเขาและทองก็จะย่นนะย่นไปยุบไปกับองค์พระนะเนี่ย ทุกอย่าง นะ คือความเก่านะ ยังไงยังไงเราก็ดูง่ายนะผมพูดได้เลยนะ ความเก่าจริงๆนะเนี่ย ต่อให้เป็นพระเบญจรงค์พระอะไรก็ช่างนะเนี่ย ความเก่าความแก่ของเขาอายุ100 กว่าปีนะไม่ว่าทองไม่ว่าอะไรทั้งหลายนะเนี่ย ทุกอย่างจะเปลี่ยนหมดนะเพราะมันเป็นธรรมชาตินะที่ต้องเปลี่ยนแปลงนะด้วยอายุนะเนี่ย ก็เหมือนคนแก่นะคนแก่ยังไงหนังก็ต้องเหี่ยวใช่ไหม มันเป็นไปไม่ได้จะมาตึงเนี่ยเราผงตะไบทองนะเนี่ย นะผงตะไบทองหลวงลพบุรีเคยอ่านให้ฟังนะ บอกพ่อค้าวานิชนะ ค้าขาย เยาวราชสำเพ็งนะบ้านหม้อนะ ก็นำเอาผงตะไบทองมาถวายนะมาถวาย ท่านก็ คือมาร่วมบุญนะมาร่วมบุญในการเฉลิมฉลอง นะการสร้างเฉลิมฉลองล้นเกล้ารัชกาลที่5นะ2411ก็ตามพศสร้างนะก็เขาเขียนระบุไว้ที่วัดไอ้ บวรนะบวรสถานสุทธาวาสนะวัดพระแก้ววังหน้านั่นเองนะ เมื่อนำไอ้ผงตะไบทองมาก็เลยมาโรยใส่นะองค์พระนะเนี่ย นะ เพราะว่าพ่อค้า ข้าบดีอะไรทั้งหลายนะ การสร้างครั้งยิ่งใหญ่นะไม่ใช่สร้างแบบ ไม่ใหญ่นะเขาเรียกว่าสร้างใน บรมมหาราชวังนะ สร้างครั้งยิ่งใหญ่และสร้างเยอะแล้วก็สร้างเพื่ออะไรเขาเรียกว่าฉลองครองราชย์รัชกาลที่5นะ พ่อค้าวานิชข้าบดีอะไรทั้งหลายนะ ก็นำนะ ผงตะไบทองมาถวายนะ กรม พระราชวังบวรวิชัยชาญนะ ท่านก็เลย หลวงปู่สมเด็จด้วยนะก็มาถวายมาอะไรนะ ก็ร่วมกันสร้างนะในบรมมหาราชวังฉลองของราชร.5นะ ก็เลยมาโรยเป็นผงตะไบทองใส่ในองค์พระนะเนี่ย แค่นั้นเองนะก็ในจารึกบันทึกก็เขียนไว้แบบนั้นนะ ลงมือสร้างหรือแก่พิมพ์พระหรือช่วยกันทำอะไรไปนะตั้งแต่ปี2412จนถึง2414นะถึงได้ พุทธาภิเษกนะ แล้วก็ พระเมื่อสร้างเสร็จนะ ก็แบ่งเป็น คือ เอาเขาเรียกว่า ล้นเกล้ารัชกาลที่5นะท่านก็จะแจกนะ แจกสนมนางในหรืออะไรทั้งหลายนะข้าทาสบริพารนะแล้วก็ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่และราชวงศ์อะไรพวกนั้นนะ เมื่อแจกนะก็จะมีอะไรพิเศษนะคือการแจกนะถ้าเป็นแจก ราชวงศ์นะก็จะมีโค้ดนะ มีโค้ด ถ้าว่าแจก ข้าทาสไอ้เขาเรียกว่าอะไรฮะข้าราชการชั้น เชื้อพระวงศ์นะ ก็จะมีเขาเรียกว่าตาครุฑนะ มีครุฑตัวเดียวแล้วครุฑสองตัวด้วยนะ ประทับด้านหลังเนี่ย เนื้อพระนะให้ท่านจำไว้เลยว่า ให้ดูเนื้อพระนะเป็น คือเบญจสิรินะให้ดูเนื้อนะเนื้อจะไม่ค่อยผิดแผกแตกเท่าไหร่นะการสร้างครั้งนี้นะ เนื้อจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะเนี่ย นะ สีสันไม่ว่าจะเป็น หลายๆสีในองค์เดียวกันนะเบญจรงค์หรือว่าจะเป็นสีเดียวนะเนี่ยเห็นไหม ถ้าสีเดียวกันเนี่ยสีน้ำเงินแบบนี้นะเนี่ยเห็นไหม มันจะชัดมันจะเข้มแบบนี้นะสีนะ ให้ท่านดูนะเมื่อผสมกันแล้วมันก็จะเป็น สีก็จะสดนะเนี่ยนะเมื่อผสมเข้าไปนะเนี่ยแบบนี้ลุงลพบุรีจึงนำมาทำให้ดูนะว่าเนี่ย สีเบญจสิรินะแบบรวมนะรวมสีแล้วก็แบบแยกสีนะนี่สีน้ำเงินแลไกลนะเนี่ย นะให้ท่านดูเนี่ย แล้วก็จะเห็นการแห้งอะนะยุบยับย่นแห้งหดเหี่ยวแล้วก็มวลสารต่างๆนะเห็นไหม อันนี้เขาเรียกว่าแยกเป็นสีเดียวเลยนะสีน้ำเงินก็คือสีพระมหากษัตริย์นั่นเองนะ นะ แล้วเราก็จะเห็นผงมวลสารนะเนี่ยทั้งผงสีขาวทั้งพระกำแพงพระซุ้มกอแล้วก็เศษ เขาเรียกเศษพระละวัดระฆังนะเนี่ยเศษผงวัดพระวัดระฆังนะที่นำมาใส่นะในองค์พระ จะซูมให้ดูนะ นี่เป็นเนื้อวัดระฆังนะเนี่ย นะ เนี่ยเศษพระวัดระฆังนะเนี่ย เห็นไหมเนื้อวัดระฆังนะ แล้วก็พระกำแพงพระซุ้มกอเหล็กไหลนะเนี่ย นะ พระกำแพงพระซุ้มกออะไรพวกนี้นะเนี่ย เนี่ยให้เราได้ดูนะอันนี้เป็นเนี่ยเศษพระวัดระฆังนะที่ใส่ในองค์พระอีกทีนะ เนี่ย เขาเรียกเนื้อพระวัดระฆังนั่นเองนะ เศษที่ตัดนะไม่รู้ว่าท่านตัดหรือว่ายังไงนะผมก็ไม่เข้าใจนี่คือ การหดเหี่ยวยุบยับย่นแตกตึงนะเนี่ยด้วยอายุนะ เนื้อพระความแกร่งนะเนี่ย นะ ก็จะเห็นนะเนี่ย นี่พระเก่าพระระฆังนะเนี่ยแล้วก็เนื้อพระกำแพงพระซุ้มกอนะ ที่ฝังอยู่ในเนื้ออีกทีนะเนี่ย นะเนี่ย โอเคเรามาดูมุมนี้บ้างนะเนี่ย นะ ตึงแตกยุบยับย่นนะเนี่ย เห็นไหม พิมพ์ก็ออกไปทางพิมพ์เชียงแสนนะ เนี่ย นะ ก็สวยงามดีฮะดูแล้วนะเนี่ยการยุบยับย่นกันอะไรต่างๆนะ อายุพระนะเมื่อมันถึงนะมันจะชัดเจนนะไม่ว่าเนื้อไม่ว่ามวลสารไม่ว่าอะไรทั้งสิ้นนะ ไม่ว่า เป็น สีไหนยังไงก็ช่างเนี่ยนะพระกำแพงพระซุ้มกอนะเหล็กไหลแร่ดอกมะขามผงสีขาวนะกรวดสีเทาผงวิเศษสีขาว เห็นไหม เราตรวจสอบเราจะเห็นนะเนี่ย ความชัดเจนความสวยงามนะของพระนะมัน ดูง่ายฮะเนี่ย เห็นไหมผงวิเศษนะแล้วก็ พระกำแพงพระซุ้มกอนะความเก่านะเนี่ยเห็นไหม ทุกอย่างเมื่อดูแล้วมันก็คือความจริงนั่นเองนะสรุปนะเนี่ยเห็นไหมเหล็กไหลนะผงสีเขียวนะเห็นไหม ในเนื้อสีน้ำเงินนะเนี่ย นะหน้าอกนะเนี่ย เห็นไหมหน้าอกการตึงเหี่ยวแตก เห็นไหม เนี่ยคือการตึง เหี่ยวแตกนะ เขาเรียกว่าธรรมชาตินั่นเองนะการแห้ง ตึงหดเหี่ยวแตกนะเนี่ย ดู เนี่ย เศษพระกำแพงพระซุ้มกอ ก็ถ้าเป็นพระสกุลสายวังนะมวลสารจะจัดจ้านนะมวลสารจัดจ้านแทบทุกตัวนะเห็นไหม เป็นชิ้นใหญ่ๆเลยนะ พิมพ์พระก็จะคมนะเนี่ย ชิ้นใหญ่ๆนะที่นำมาใส่นะไม่ได้ละเอียดนะอันเนี้ยพระ วัดระฆังนะเนี่ย เศษพระวัดระฆังเห็นไหม ที่ฝังอยู่ในเนื้อสีน้ำเงินนะ สีน้ำเงินก็เป็นสี เนี่ยเศษพระวัดระฆังนะเนี่ยเห็นไหมแล้วก็จะเห็นเหล็กไหลนะฝังเหล็กไหลเงินยวงอยู่ในเนื้อเศษพระวัดระฆังอีกทีนะ เห็นไหม มวลสารนะ โอเคเราก็ดูไปนะพระกำแพงวัดซุ้มกอกรวดสีเทานะเนี่ยตึง ยุบย่นหดเหี่ยวนะเนี่ย นะใบหน้า เนี่ยขอบข้างผงสีลงสีเหลืองนะเนี่ย โอเคนะคราวนี้เราก็มาดูสีขาวนะข้างบนนี่ เนี่ย เนื้อวัดระฆังนะผงตะไบทองนะ เนี่ย เนื้อเขาเรียกอมเทานะ เนี่ย ผงตะไบทองเยอะแยะนะแล้วก็เราจะเห็นผงเหล็กไหลนะเนี่ยเหล็กไหลเงินยวงเหล็กไหลไฟดำนะ เนี่ย อันนี้เหล็กไหลเงินยวงนะเป็น แท่งอย่างกับตะกรุดเลยนะ แล้วก็นี่ผงตะไบทองนะแล้วก็เศษพระกำแพงพระซุ้มกอนะฮะเนี่ย เห็นนะ อันนี้ผงตะไบทองให้เราดูนะว่าผิวของตะไบนะ เห็นนะมันจะเป็นร่องรอยอยู่นะ มันไม่เรียบนะ <coughs> ถ้าเป็นพระไม่แท้เนี่ยมันจะเรียบนะมันจะใช้แผ่นตะไบนะ เรียกแผ่นตะไบมารีดไอ้ผงแผ่นทองเหลืองนะมารีดเพื่อทำผงตะไบแล้วก็ตัดนะ ตัดแล้วผิวนะถูกรีดนะมันจะเรียบนะไม่เหมือนตะไบถ้าตะไบเนี่ยรอยมันจะเป็นรอยตะไบใช่ไหมในเนื้อนะ เนี่ยเราจะเห็นเหล็กไหลกันเนี่ยเหล็กไหลเงินยวงผงสีเหลือง เนี่ยในเนื้อตะไบไม่ใช่เป็นร่องรอยรอยแทงตะไบนะในเนื้อคือเนื้อแผ่นทองนะเนี่ยเห็นไหมมันจะไม่เรียบมันจะเป็นรอยแทงตะไบนะเนี่ยในเนื้อแผ่น ผงตะไบทองนั่นเองนะเนี่ย เราจะเห็นเหล็กไหลไพดำนะเนี่ย นี่หน้าอกนะ เนี่ยหน้าอก เห็นเนี่ยผงตะไบมันจะไม่เรียบนะ ถ้าเป็นพวกของไม่แท้ลุงลพบุรีเคยเห็นนะมันจะใช้แผ่นทองเหลืองนะ หรือ มารีดบางๆนะแล้วก็ตัดนะ อันนี้มันไม่ใช่รอยตัดนะเนี่ยรอยแทงตะไบใช่ไหม มันจะไม่เป็นแผ่นแบบแค่ขนาดเดียวกันหรือว่าถูกตัดเหมือนถูกตัดนะเนี่ยมันจะไม่ใช่แบบนั้นนะ มันเป็นผงแบบถูกแทงมันเป็นปื้นใครปื้นมันแล้วก็ลักษณะมันเป็นแบบธรรมชาติถูกแทงถูกกลั่นออกมานะเนี่ย มันไม่เหมือนกับพวก พระที่มัน เลียนแบบนะมันจะใช้ตัดนะใช้กรรไกรตัดนะรีดบางๆนะเป็นทองเหลืองนะ ไม่กล้าเอาทองจริงมาใส่นะ <laughs> นะถ้ามันจะทำมาขายมันต้องใช้ทองเหลืองแผ่นทองเหลือง นะรีดบางๆแล้วก็ตัดให้เป็นผงนะแล้วก็มาโรยมาสร้างมาทำนะเลียนแบบ เราก็ต้องดูให้เป็นนะ ว่าผงตะไบทองมันต้องเป็นรอยแทงของตะไบนะเป็นเส้นๆนะในเนื้อผงตะไบนะเนี่ย ให้เราได้เห็นกันเนี่ยมันจะไม่เรียบนะ โอเคนะก็เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนะคันนี้ เนี่ยด้านหลังเนี่ย เราก็จะเห็นนะเนี่ย นะ ก็เห็นผงสีเงินเงินแผ่นสีเงินเงินก็คือเหล็กไหลเงินยวงนั่นเองนะเนี่ย แล้วคล้ายสีตะกั่วนะก็เหล็กไหลเงินยวงนะ เนี่ย ก็ผงสีเหลืองอะไรพวกนี้แล้วก็เห็นผงตะไบทองนะ เนื้อก็รู้สึกว่าเนี่ยตรงนี้เป็นเราจะเห็นเหล็กไหลนะเงินยวงนะที่รอยแตกตรงนี้ อันนี้รอยแตกอะไม่รู้ว่ามันระเบิดแตกยังไงอะลุงลพบุรีเลยใช้กาวทาไว้นะเนี่ยเห็นนะ ติดไว้นะองค์นี้นะ ไม่รู้มันเกิดระเบิดแตกอะไรมันก็ไม่รู้นะ เนี่ยแล้วก็จะเห็นเหล็กไหลเงินยวงนะเนี่ยผงตะไบนะ เนี่ย เนี่ยความแกร่งนะความแห้งความแกร่งนะ เนี่ย เห็นไหมแล้วก็เห็นเหล็กไหลเงินยวงนะเนี่ย เหล็กไหลไผ่ดำ นะ เนี่ยขอบเนี่ยการแตกการระเบิด ของขอบนะ มันแกร่งมัน ระเบิดได้ไงผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าอยู่ในถุงก็ระเบิดนะพระเนี่ย เนี่ยเศษพระกำแพงพระซุ้มกอนะในเนื้อเนี่ยเห็นไหมเราจะเห็นวันนี้เนี่ยพระกำแพงพระซุ้มกอ โอเคนะสำหรับวันนี้เราก็มาดูเนี่ย อันนี้เป็นจสิรินะ เห็นไหม สีสันวันนะนะ ความแห้งนะยุบยับย่นนะยุพันวันนะ เห็นไหม ความเก่าความกร่อนความยุบนะ ด้วยอายุของเขาใช่ไหมเนี่ยเราจะเห็นนะ ผงดำผมขาวนะสีเขียวนะสีแดงนะ เนี่ย เบญจรงค์นั่นเองนะ องค์นี้รู้สึกจะแตกมุมนะอันนี้แตกนะเนี่ยแตกกระเทาะหลุดออกไปเนี่ยเป็นรอยกระเทาะนะแหว่งไปนะนี่ตรงนี้ ก็ทำให้เราเห็นหลายสีนะเห็นสีเขียวสีดำนะ แล้วก็ สีแดงนะสีเหลืองนะ โอเคสีฟ้านะเนี่ย แล้วคราวนี้ผิวพรรณวรรณะของเขานะเนี่ยด้วยอายุนะมันก็จะแห้งหดเหี่ยวยุบแบบนี้เนี่ย ยุบเนี่ยด้านหลังก็เป็นตาครุฑนะ ตาครุฑลุงลพบุรีก็พูดแล้วว่าสร้างแจกให้แก่ เขาเรียกว่าเจ้านายชั้นสูงนะ เขาก็เขียนไว้แบบนั้นนะถ้าจำไม่ผิดนะเนี่ย ถ้าครุฑสองตัวก็ไม่รู้หมายความว่าไงลุงลพบุรีก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มีนะครุฑสองตัวก็มีนะครุฑตัวเดียวก็มี แต่สามตัวไม่รู้มีไม่มีลุงลพบุรีไม่รู้ความหมายว่าหมายความว่ายังไงก็ไม่รู้ นะครุฑสองสามตัวนะ แต่ครุฑตัวเดียวเนี่ยโอเคว่าแจก ข้าทาสบริพารชั้นสูงนะเนี่ยแล้วก็นี่ก็มาดูเนื้อสีน้ำเงินนะเนี่ย เราก็จะเห็นผงเหล็กไหลเล็กๆนะเนี่ยในเนื้อนะเต็มไปหมดนะด้านหลังเป็นภาษาจีนนะ เนี่ย การแห้ง หดเหี่ยวนะเนี่ย เห็นไหมการแห้งหดเหี่ยว เนี่ย ที่หลังเป็นภาษาจีนนะพระกำแพงพระซุ้มกอนะเนี่ย คาบไข่ขาวนะเนี่ย พระกำแพงพระซุ้มกอนะเนี่ย มวลสารนะ ที่พูดโผล่นะเนี่ย ของสีขาวพระกำแพงพระซุ้มกอเหล็กไหลนะเนี่ย อันนี้เนื้อพระสมเด็จนะเนี่ยฝังอยู่ใน เนื้อสินเงินอีทีมาดูองค์นี้บ้างนะ องค์นี้ก็เนี่ยมีเนื้อพระสมเด็จนะพระกำแพงพระซุ้มกอนะเนี่ยนะของสีขาวนะ ตรงนี้ก็เป็นภาษาจีนนี่เหมือนกันนะ เนี่ยเนื้อพระกำแพงพระซุ้มกอนะเนี่ยอันนี้เนื้อพระสมเด็จเก่านะเนี่ย เห็นไหม เนี่ยการยุบย่นแห้งหดเหี่ยวนะ เนี่ย เห็นไหม แตกตึงยุบยับย่นหดเหี่ยวนะ เนี่ยเราก็จะเห็นเนี่ย พระกำแพงพระซุ้มกอนะผงสีเขียวนะเนี่ย อันนี้นะเขียนว่าขัวต้าซื่อนะเนี่ย ขัวต้าซื่อนะพระกำแพงพระซุ้มกอนะ เนี่ยเป็นตัวหนังสือจมนะ มีนูนกับจนนะมีนูน มีตัวหนังสือนูนกับตัวหนังสือจมนะ พูดไปพูดมาก็พูดไม่ชัดซะแล้ว เนี่ย ของพระนะเศษพระสมเด็จเก่าเยอะแยะนะด้านหลังนี่ องค์นี้ก็คงทำไปแล้วนะ องค์นี้เขียนว่านะ อันนี้อ่านว่า ชินบัญชรนะเนี่ย นะ องค์เนี่ยด้านหลังนะเป็นตัวนูนนะไม่ใช่ตัวจมนะคะเนี่ย อ่านว่าชินบัญชรนะภาษาจีนนะเนี่ย โอเคนะทั้งสี่องค์นะเราก็ ไปทดลองทำให้แต่กันดูหน่อยหนึ่งนะ ง่ายๆฮะอย่าไปนั่นเพราะว่าก็ทำมาหลายคลิปนะลุงลพบุรีก็ วันนี้ไม่รู้มึนๆงงๆเลยบอกไม่ถูกเหมือนกันนะ แต่ก็ทีแรกว่าจะไม่ทำแล้วนะ ก่อนไหนๆได้นั่นแล้วก็เลยทำนะ เจอนึกว่าหาไม่เจออีก โอเคนะเราก็มาดูกันเนี่ยล้มใส่นะ เนี่ย นะล้มใส่ เนี่ยไม่ได้ดูติดนะแค่ล้มใส่ อันนี้องค์เบญจสิรินะเนี่ยใหม่นะทีนึงเนี่ยล้มใส่นะ โอเคนะผ่าน แล้วเราก็มาดูเนี่ยเนื้อองค์นี้นะ เนื้อสมเด็จนั่นเองฮะ เนี่ย องค์นี้ดูเหมือนจะมีหูด้านขวานะก็ถือว่าแปลกเข้าไปนะ หูซ้ายไม่มีนะเนี่ยเห็นไหมจะเห็นมีหูด้านขวานะ ผมถือว่าแปลกแล้วเนี่ยผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน ทำคลิปจนจบแล้วถึงได้เห็นนะไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่า ทำไมหูซ้ายไม่มีแต่มีหูขวาถือว่าแปลกออกไปเลยนะเนี่ยเห็นไหม แรงนะก็ เนี่ยติดยกได้นะ โอเคนะสำหรับสมเด็จเนี่ยเนื้อขาวนะองค์นี้ อันนี้เรามาดูเนี่ย ที่เขียนด้านหลังว่าชินบัญชรนะองค์นี้นะ พวกมีหลังภาษาจีนส่วนมากไม่ค่อยดูดแม่เหล็กนะ ผมพูดไว้ล่วงหน้านะเพราะว่าผมเคยตรวจสอบมาจนจำได้นะ ดูดก็ดูดเบาๆนะดีไม่ดีอาจจะไม่ดูดเลยนะบางองค์นะ คล้ายๆมันเป็นผงพุทธคุณหรืออะไรนี่นะ เนี่ยเห็นไหม แทบไม่ดูดเลยนะ แล้วก็แม่เหล็กลุงลพบุรีก็ไม่ได้มาตรฐานไม่ถึง 4,500 เกานะ เนี่ย เห็นไหม แทบไม่ขยับเลยนะ หายังไงก็ไม่เจอ พอดีฐานก็หนาด้วยนะฐาน ลองใหม่ลองใหม่ เมื่อกี้เนี่ยลองก่อนนะเบาๆนะมัน ต้องหามุมหาด้านอะไรวะนะ แหมล้มใส่นะเบาๆมาแล้ว นึกว่าจะไม่ขยับซะแล้ว เอาใหม่อีกทีเอาดูองค์นี้ องค์นี้นะด้านหลังเขียนว่านะฮะ หัวต้าซื่อนะเนี่ย จำไว้นะถ้าเห็นอักษรเป็นอักษรจมนะหัวต้าซื่อ เนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปลองทางแม่เหล็กกันนะ จะตั้งยากซะแล้วงานนี้พื้นฐานมันไม่เรียบหรือไงก็ไม่รู้ แม่เหล็กลงบุรีก็ไม่ได้มาตรฐานนะ ดูดนะเบาๆล้มใส่ โอเคนะก็ นำมาทำคลิปให้ท่านได้ชมได้เรียนรู้ไปนะเป็นพระที่ค่อนข้าง จะเขาเรียกว่ามวลสารจัดจ้านนะ ดูแล้วนะก็เป็นหลังภาษาจีนกับเขาเรียกว่าเบญจสิรินะเนี่ย พิมพ์พระชัยหลังช้างนะ ก็ทุกอย่างก็โอเคนะมีผงตะไบทองก็ใช้ หลังช้างนะองค์นี้เนื้อสมเด็จนะ ที่ลุงลพบุรีเคยพูดแล้วว่าเคยอ่านให้ฟังนะเนื้อสมเด็จมีทั้งโรยผงตะไบทองและไม่โรยนะ พระชัยหลังช้างนี้โรยนะ ส่วนสององค์นี้ก็เป็นหลังภาษาจีนนะเป็นสีน้ำเงินแลไกลนะที่ว่าเขียนไว้นะ จึงนำออกมาทำคลิปให้ท่านได้ชมและเรียนรู้ไปกับลุงลพบุรีนะฮะก็ง่ายๆวันนี้นะลุงลพบุรีก็ขอ แบบง่ายๆสบายๆนะฮะเพราะว่ารู้สึกว่ามัน มึนๆงงๆไงไม่รู้ลุงลพบุรีนะฮะก็ อาจจะเป็นเวลาที่เราพักผ่อนก็ได้แล้วเรามาทำคลิปนะมันก็เลยไม่ค่อยสดชื่นนะ ก็ต้องขออภัยท่านด้วยก็แล้วกันนะฮะ ก็เห็นว่าดีก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามฮะเหมือนเดิมฮะลุงลพบุรีก็มีอะไรก็จะนำมาทำคลิปให้ท่านได้ชมกันได้เรียนรู้กันนะได้เห็นกัน ก็ถือว่าเป็นแนวทางของท่านเองนะเมื่อท่านดูของลุงลพบุรีแล้วนะก็ไม่มีอะไรเยอะมากมายนะ ก็เราก็เอาแต่ความเป็นจริงนะมาทำคลิปให้ท่านได้ชมได้ดูกันนะ ก็อย่าลืมนะกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะสำหรับคลิปนี้คิดว่าคงมีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ